ทีนี้เนี่ยนอกจากในเรื่องของการติดโควิดแล้ว
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ต้องบอกเลยว่ามีผลกระทบละกัน ซึ่งสำหรับบางคนเนี่ยเราจะได้เห็นข่าวกันมาก่อนหน้านี้แล้วว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วฉีดวัคซีนโควิดแล้วเนี่ยมีผลกระทบบ้างไหม อย่างก่อนหน้านี้มีน้องผู้หญิงท่านหนึ่งฉีดวัคซีนไป และระหว่างทางกลับบ้านขับรถเกิดอาการวูบหลับ
อืม
เออ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีครับที่เรายังไม่สามารถหาคำตอบได้ว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วเนี่ยผลกระทบที่ได้พวกนี้เนี่ยมันเกิดจากการฉีดวัคซีนหรือไม่ โดยทางด้านของสปสช.ครับคุณผู้ชมเขาก็ได้มีการออกมาตรการแนวทางในการช่วยเหลือและก็ในการเยียวยาบุคคลที่ได้รับผลกระทบหรือมีอาการข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนโควิด
อืม
โดยทางด้านของเอ่อเอ่อโดยทางด้านของวัคซีนนะครับที่มีอาการแพ้สำหรับประชาชนที่มีอาการแพ้นะครับคุณสามารถตรวจสอบเงื่อนไขนะว่าเงื่อนไขของคุณเนี่ยมันเป็นไปตามที่เขามีการกำหนดไว้หรือไม่
ค่ะ
นะครับสำหรับประชาชนครับที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ได้รับความเสียหายเกิดอาการแพ้อาการไม่พึงประสงค์หลังจากที่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ภาครัฐนะผมใช้ผมเน้นย้ำนะที่ภาครัฐเป็นคนจัดให้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซีโนแวค
ค่ะ
หรือจะเป็นในส่วนของแอสตราเซเนกานะ
อืม
วัคซีนพวกนี้แหละที่คุณได้ไปฉีดไม่ว่าจะผ่านทางระบบหมอพร้อมหรืออะไรก็ตามแต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้าคุณเกิดอาการแพ้นะคุณลองเช็คดูนะว่าคุณเนี่ยสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ยังไงบ้างและแนวทางในการเยียวยามันคืออะไรบ้างนะสามารถยื่นคำร้องนะครับขอรับเงินเยียวยาได้ที่โรงพยาบาลที่คุณไปฉีดสมมุติว่าคุณไปฉีดโรงพยาบาลนี้คุณก็ไปขอรับการเยียวยากับทางโรงพยาบาลนี้
อืม อืมค่ะ อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไม่เป็นในโรงพยาบาลก็ต้องสามารถยื่นได้กับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือสปสช.ทั้ง สิบสาม เขตทั่วพื้นที่ประเทศไทยภายในระยะเวลา สอง ปีนะคุณฟังดีๆภายในระยะเวลา สอง ปีนับจากวันที่คุณเริ่มฉีดและคุณมีอาการ
อืม
คุณจะสามารถยื่นได้ภายในระยะเวลา สอง ปีทั้งนี้การจะนำไปยื่นจะต้องมีการนำเอกสาร สาม อย่าง
ค่ะ
ในกรณีแรกคือบัตรประชาชน
อืม
ในกรณีที่สองคือสำเนาเอ่อขอโทษครับอันกรณีแรกคือสำเนาบัตรประชาชนกรณีที่สองคือสำเนาใบมรณบัตรในกรณีที่คุณฉีดวัคซีนและเกิดอาการแพ้ถึงขั้นเสียชีวิตจะต้องนำใบมรณบัตรมาแทนหรือในกรณีที่สามคือความเอ่อความคิดเห็นของแพทย์ที่มีการประเมินแล้วว่าเออผลจากการฉีดวัคซีนเนี่ยมันทำให้คุณเกิดอาการแบบนี้นะทั้งสามข้อนี้คือคุณจะต้องมีการนำมายื่นนะกับโรงพยาบาลที่เป็นผู้ฉีดให้คุณหรือทางด้านของสปสช.ทั้งสิบสามเขตทั่วประเทศไทยคุณไปยื่นได้ทีนี้ในส่วนของเงื่อนไขเขามีเงื่อนไขอยู่ว่า
อืม
กรณีที่เสียชีวิตหรือทุพพลภาพจะได้รับเงินช่วยเหลือเนี่ยไม่เกิน สี่แสน บาทในกรณีที่สองคือเกิดการเสียหายของอวัยวะหรือพิการได้เงินช่วยเหลือไม่เกิน สองแสนสี่หมื่น บาท กรณีที่สามคือเจ็บป่วยที่ต้องได้รับการรักษาไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ทั้งนี้เนี่ยสำหรับคำแนะนำในการที่จะไปยื่นขอรับเงินเยียวยาหรือเงินช่วยเหลือจากผลของการฉีดวัคซีนเนี่ยหนึ่งเลยผู้ที่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องเนี่ยได้แก่ผู้ขอรับบริการ คือตัวคนฉีดเอง อย่างสมมติคุณส้ม
ค่ะ
คุณส้มคุณไปฉีดอ่ะ
อืม
คุณได้รับผลอ่ะ คุณก็เป็นคนไปยื่นเอง
อืม
แต่ในกรณีที่
ค่ะ
เอ่อ ถ้าคุณไม่ไปยื่นเอง ก็ต้องเป็นทายาท หรือเป็นผู้ที่อุปการะของคุณ ก็คืออาจจะเป็นลูกบุญธรรม หรือว่าคนในครอบครัวที่ให้การดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าไม่ใช่ทายาทของคุณ ก็สามารถที่จะไปยื่นได้ หรือสองคือสถานที่ยื่นเนี่ยได้แก่หน่วยงานให้บริการ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด สำนักงานหลักประกันสังคม ประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสชเนี่ยทั้ง สิบสาม พื้นที่ไปยื่นได้ ระยะเวลาอย่างที่ผมบอก สอง ปีนับจากวันที่คุณฉีดและเกิดอาการ สอง ปีนะ แล้วก็สี่เลยเนี่ยก็คือผลในการตรวจนะ คุณก็ต้องนำไปยื่นด้วย ทั้งนี้ในกรณีเกิดข้อสงสัย คุณสามารถโทรไปสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่พัน อ่ะ ทวนเบอร์อีกรอบหนึ่งนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่พัน สามารถโทรไปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะจ๊ะ เออ อ่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการช่วยเหลือนะ ในกรณีที่เกิดอาการฉีดวัคซีน แล้วเพราะแน่นอนแหละว่าที่ผ่านๆมาเนี่ย เราอ่านข่าวเราจะได้เจอกรณีนี้เยอะมากเลยเนาะ ใช่ไหมคุณส้ม
ใช่ค่ะผลข้างเคียงอืม
เราจะได้เจอกรณีที่ว่าเอ๊ะ ตกลงแล้วเนี่ยเกิดอาการป่วย ไม่ว่าจะเป็นบาง บางเคสก็มีอาการที่เรียกง่ายๆว่าอยู่ดีๆเสียชีวิต
ค่ะ
เออ ทางครอบครัวก็มีความกังวลว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วเนี่ย กรณีนี้เนี่ย เกิดจากการฉีดวัคซีนหรือไม่ หรือบางกรณีก็หลังจากฉีดมาเกิดอาการวูบบ้างและไม่สบายบ้างอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือผลข้างเคียงเนาะ ถ้ามีอาการหนักมากก็สามารถรับเงินเยียวยาได้
ค่ะ
อ่ะ
WeRnews ข่าวในมือคุณ